ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของปู่โคราชต่ออีกนะพี่น้อง ครับเมื่อวันพุธที่ 10 เมษายน 67 ลาวพัฒนาออก 284 389 ครับเลขล่างก็ออก 43เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมาการลุดนะพี่น้อง ปะครับ วันพุธที่ 10 เมษายน 2567 ลาวพัฒนาปู่โคราช ขับบนล่างวิ่งลูด0กับ1 0กับ1กับประมาณนะพี่น้องเนาะ สังเกตเบิ่งบ่ครับ0กับ1อาจ ปู่เพิ่นเอามาจับ7 8 9นะครับ8กับ9มานำกัน นะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะ
สิต่อที่บัดนี้
ครับเอาพี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ
เออไปโศกๆมันๆครับบัดนี้
พ่อค้าลอตเตอรี่ก็มาขายลอตเตอรี่ให้พี่น้องซื้อแล้วบ่พี่น้องเอ้ย52 53เด้อรัฐบาลไทยพ่อแต้มซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว บ่แต่ว่าบ่ให้เบิ่งดอก วันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ ศุกร์ที่ 12 เมษายน 2567 นะครับ
ผู้ใดเนาะ
อืมอยากรู้จักเนาะ
โอ้ อยากหูโตมันเด้นั่งงวดงวดงวดละโตงวด งวดละโฮงละโฮงละโฮงใส่งวดได้ก็ถืองวดนั้นโลดนะ
อืม
นี่ข้าวต้มพัดติครับ
จ้าแม่นแม่เป็นข้าวต้มผัด บุญหลายมื้อ
บุญหลายมื้อ
อืม
มื้อ อื่นมื้ออื่น12โอ้มื้ออื่น12นี่เนาะ มื้ออื่นก็สิบ่แล้วแล้วบ่มื้ออื่น
มื้ออื่นล่ะหมอลำใหญ่น่ะ
บ่
มื้อแลงมันเป็นรำวงย้อนยุคกันซื่อ
เออ เรียน
อื่นหมอลำใหญ่
แล้วบัดนี้วันที่13ก็จังหันก็แล้วเด้เนาะ
แม่นแม่นวันที่13ตักบาตรสังหารก็จบ พักอยู่มื้อหนึ่ง 15 บุญ
ครับปู่โคราชนะพี่น้องเนาะ
สงฆ์ลูก
15สงดูอยู่นี่
วัดป่าบ้านตะไบ
โอ้วัดป่าพุ่นน่ะ
อืม แม่นบอกกอกก็หุ่นระหว่างที่
วัดอัน
ครับ
15
เพิ่นให้เลขเข้าอยู่ตลาด90เนาะ
อันถือกันผู้สนใจถือหลาย
ยอด เอายอดแล้วมัน90 เด้
ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ
มันคนนี้สิไปหนักใส่อันยอดต่อ
เดี๋ยวก็
60 แต่ว่านั่นพระครูที่เพิ่นเว้าอยู่นั่นเพิ่นชื่อหยัง
ผู้สม
บ่
อาจารย์ใหญ่แท้ๆกับ
แม่อัน
หลวงตาศาสตร์หลวงตาสมัยนะ
ที่เพิ่นอันเพิ่นนั่งเว้ากับญาติโยมอะนะเพิ่นก็เว้าว่า
สาขาเพิ่น
ศาลาของเฮานี่
โอ้นั่นหลวงตาเพิ่น
แม่นบ่เออเพิ่นเว้าเสียงแหบๆนะเนาะ
ครับ
แม่นหลวงตาศาสตร์เพิ่น
เพิ่นก็ว่าศาลาของเฮานี่มันก็มีศาลาแปดเหลี่ยมเนาะ
บนล่างวิ่งรูด
อืม
มันก็มีอิหยังดอกเพิ่นว่ามัน
3 กับ 4
มีแปดเหลี่ยมตาอันศาลาใหญ่ศาลาเดียวนี่ล่ะเพิ่นว่าแหม
ครับ
อืม
มีหนึ่งศาลาอิหยังเนี่ยเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะแหมแต่ว่าในความหมายของเพิ่นนั่นก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิเว้าบอกเลขหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้
เฮาบ่คิดว่าเรื่องเลขหรอกแต่ว่าเพิ่นท้วงว่า
แม่นแต่ว่า
ครับ
นั่นบัดผมนับเบิ่งเออมันแปดเหลี่ยมอีหลี
อืม
แต่
ครับส่วนปูจับคู่เนาะพี่น้องเนาะ
ไปทั้งสองสนบ่ได้สนใจว่ามันจักเหลี่ยมบ่รู้ซ้ำว่าเพิ่นเว้ามื้อนั้นลองนับเบิ่งโอ้มันแปดเหลี่ยมอีหลีตัว
อืมเพิ่นบอก
มา
38
มันออก18อีหลี
อืม
วันที่ 15นี่โอ้เดี๋ยวสิอันนี้ไปดอก
39 30นะครับ 48 49 40นะครับ 58 59 50นะครับ ครับงวดนี้ชุดเต็มได้พี่น้องเด้อปู่โคราช <laughs> ครับนอกจากที่ว่าหลุดมาหลายงวด ขออนุญาตปัดครับเป็นลายพี่น้อง ครับ ปู่ได้ให้ชุดเต็มมานะครับเนาะ9ชุด9หาง นะครับ แต่ว่าสังเกตเบิ่งได้พี่น้องเด้อชนกันหลายอาจารย์อยู่เด้อเลขชุดนี้ นะครับ เอาที่สำคัญก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อเอาไปเบิ่งไปเปรียบเทียบใส่กับอาจารย์อื่นนำครับและที่สำคัญก็อย่าลืมมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ขอให้ปังๆพี่น้อง ครับวันศุกร์นะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 12 เมษายน 2567 ลาวพัฒนาปู่โคราช ครับบนล่างวิ่งรูด 3 กับ 4 ครับจับคู่ 38 39 30 48 49 40 58 59 50นะพี่น้องเนาะ ครับ ขอให้ปังปังขอให้แตกทั้งบนทั้งล่างเด้อปู่เอ้ยงวดนี้ นะครับเนาะ FC ก็จะได้โศกๆมันๆกัน นะครับ พี่น้องชัดเจนเนาะครับเนาะ กับลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับเด้อวันศุกร์กับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 12 เมษายน 2567 นะครับ คาดว่าวันศุกร์โอวันจันทร์พี่น้องอาจจะเป็นหยุดเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ครับเพราะว่าวันจันทร์นี่ก็สิเป็นวันสงกรานต์ นะครับ เอาจังได๋ก็ค่อยว่ากันอีกเนาะพี่น้องเนาะให้มันผ่านมือวันศุกร์นี่ไปก่อน ครับปู่เพิ่นเอาส่งมาให้เด้อครับเด้อพ่อแต้มก็สิให้ เบิ่งนำนะครับ เพราะว่านี่ก็ นี่นะครับ ลาวพัฒนา 12 เมษายน 2567 บนล่าง 3 กับ 4 นะครับพี่น้อง 38 39 30 48 49 40 58 59 50 ครับสูตรใหม่เอกลักษณ์ของปู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาให้เบิ่งเป็นหลักฐานไว้เนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่า พ่อแต้มนั้นเอามาแต่ไสเนาะครับเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาขอให้ปังๆขอให้เข้าขอให้แตกทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม